มาต่อกันที่ความน่าสนใจในฝั่งของยุโรปกันบ้างนะคะทุกครั้งเนี่ยที่เราเห็นข่าวผู้อพยพชาวซีเรียต้องหนีสงครามภายในประเทศนะคะแล้วก็พลัดถิ่นมาอยู่ตามประเทศต่างๆในทวีปยุโรปนั้นสร้างความสลดใจให้กับผู้เสพข่าวได้ไม่น้อยทีเดียววันนี้เราเลือกนำเสนออีกหนึ่งมุมมองนะคะซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผู้อพยพเหล่านี้จำเป็นต้องพกพาเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า three in one เป็นทั้งเสื้อผ้าหมอนผ้าห่มแล้วก็เป็นเต็นท์ด้วยติดตามพร้อมกันกับรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เสื้อคลุมอเนกประสงค์แบบ ทรี อิน วัน ชิ้นนี้สามารถแปลงร่างเป็นถุงนอนและเต็นท์ที่นอนได้ สองถึงสาม คนภายในเวลาไม่กี่นาที ด้วยหลักการเดียวกับการพับกระดาษสไตล์ญี่ปุ่น นี่เป็นโครงการทดลองของนักศึกษาวิชาการออกแบบของวิทยาลัยศิลปะ London's Royal College of Art หัวใจสำคัญอยู่ตรงวัสดุที่ทำจากกระดาษกันน้ำ มีน้ำหนักเบาฉีกไม่ขาด แต่ระบายอากาศได้ดี พร้อมกับหมวกกันลมและหิมะ แถมมีกระเป๋าไว้ใส่ของได้หลายอย่าง Harriet Harris อาจารย์หัวหน้าโครงการบอกว่าให้โจทย์ไปกับนักศึกษาให้ผลิตสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้อพยพ สามารถใช้งานได้จริงด้วยต้นทุนที่ถูกและวัสดุที่คงทนอยู่ได้ประมาณ สาม สัปดาห์นอกจากนี้นักศึกษาได้ติดต่อไปยังตัวแทนของกลุ่ม เอ็น จี โอ ต่างๆ ซึ่งรวมถึงองค์การแพทย์ไร้พรมแดน เพื่อหวังให้โครงการเห็นผลเป็นรูปธรรม โดยล่าสุดกำลังมีการผลิตสินค้าต้นแบบที่ประเทศจีน พร้อมๆกับการระดมทุนผ่านระบบ crowdfunding ในเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Kickstarter ในขณะที่นักศึกษาทั้ง สิบ คนที่ทำโครงการนี้ ยังคงพัฒนาเสื้อคลุมอเนกประสงค์ ทรี อิน วัน อย่างต่อเนื่องในปีที่แล้วมีผู้อพยพมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน คนที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากจากภัยสงครามในตะวันออกกลาง ลี้ภัยมายังทวีปยุโรปโดยเฉพาะเยอรมนี Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
Three in one จริงๆนะคะเสื้อคลุมถุงนอนและเต็นท์นะคะเหมาะกับผู้อพยพนะคะแล้วก็ใครที่ชอบเดินทางบ่อยๆก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถนำไปใช้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ